นี่ก็ชื่อช่องบุมาพาเพลินกันค่ะวันนี้ มาจะรับน้อง วันนี้มามีนมมาหลายกล่องเลย
ไหนนมอ่ะ อันนี้นมมาให้น้องใช่ไหม
ใช่แล้วก็นมให้ตัวเองด้วยค่ะ
อ่าไปครับรับน้องดิ
ด้วยดี
ก็เข้าไปดิ จะดู
อ้าวทำไมพี่บอลหยุดสามวันจังอะ
ก็วันจันทร์วันหยุดไง ใส่รองเท้าให้น้อง
ไอ้ไอ้ที่ลงว่าเรียนหรือไม่เรียนนะคะ ไม่เรียนเนาะ
ไม่ได้เรียนครับ
บ่ได้เรียนเนาะเพราะว่าพ่อไปติ๊กโรงเรียนนะคุณครูสงสัยก็เลยต้องถามพ่อ
ครับผม บ่ อ๋อ
เอาไม่เสร็จ
ได้อะไร ไหนขนมอ่ะ
โอ้ โอ้ย ตาตา
โอ้เนี่ยเอาไปขนมไป
เอาด้วย
เอาถือ จะกินอะไร
นี่ขอกินหน่อย
เอากินอันเนี้ยถือไป
เฮ้ยขอกินน้ำหน่อยพอดีเลยอยู่น้ำ
เอาถือไป
องุ่น
เอาเก็บไว้
องุ่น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  องุ่น
ไป
องุ่นถ้าเกิดกินแน่
ปาไปไหว้ครูก่อนไป
แหวง
ไปไหว้ครูก่อนไปแล้ว บ๊ายบาย
เฮ้ยพี่ปอหยุดสามวันไหม